อันนี้คนสายหยังตี
สาย
นี่ล่ะขาวๆมันมันดีคือสลิงบ่
สายสเปรย์ ดีคือกัน
บ่ ถ้าต้องซื้อมาติดรถเป็นจังซี่
รถติดลมพี่น้องก็เคยบอกแล้วครับรถติดลมครับ พารวยติดลม
เอาละพี่น้อง เอาเอาสิบ่พากันห้องเดียวดิ อุ้ยมันยังล่ะ มันยังล่ะที เออ
อ้าวขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
บอกเสียเบียร์นะ
ฝนตกนี่พี่น้อง งานต่อไปสิให้เจ้าอยู่เอาสลิงมาเรียนงานอยู่นี่ล่ะ สามบานน้องแรง
บดหรอวะบดแล้วหรอวะ
จังเดียว นี่ละพี่น้องน้ำใจทีมงาน
อ้าวถอยถอย
ดีขนาดเลย เละตุ้มเปะบัดนี้สายบัดนี้เห็นไหนบัดนี้ล่างบ่ เขาแก้ก็ดีดี ถือผู้คนดีกับเฮาก็ดีอีหลีได้พี่น้อง
อย่าบอกนะว่านี่สายใหม่เลย สายใหม่เลยบ่เสียทัศน์ สายใหม่ได้ที่นั่น โอ้โห
ลองของใหม่
ของใหม่ครับได้ลอง
ทีเหล็ก
ได้ลองก่อนเขาเลย
ทีเหล็กเจิมของใหม่ แกว่าสายใหม่ว่าซั่น
นี่ครับเอารถไปจอดไว้ตรงนี้แล้วเราก็ ไปถ่ายคลิป พอถ่ายคลิปสิครับถ่ายคลิปรถบรรทุกติดลมครับ จังหวะนั้น รถเราก็ จังหวะจะออกเรียบร้อยสิครับ นี่โชคดีได้รถ อ่าหกล้อนะครับเสียอันดึงขึ้นให้นะครับแล้วก็ทีมงาน เสียทัศน์เนี่ยรอสาย ใหม่ให้เลย สุดยอดมากครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวดูว่าเขาจะไปที่ไหนกันต่อ
เบิ่งเจ้าของอันนี้ซักแขนเขา
อย่าง
นี่ที่เจ้าของเฮ็ดซักแขนเขา
อืม อ่าไปแล้วครับ เสียทัศน์ก็เดินกลับไปเอารถแล้วนู่น เดี๋ยวตามหกล้อไปดูอีกหน้างานหนึ่ง ขึ้นได้ครับปลอดภัย นะครับพิกัดปากทางบ้านหนองแวงครับตำบลดงพอง อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อ ลาไปก่อนครับพอกันไหมคลิปหน้าครับสวัสดีครับ